ตอนท้าทายความสำเร็จในเมืองเล็กๆ ที่ทอดยาวไปตามแม่น้ำที่สงบ มีร้านค้าขนาดเล็กอยู่ร้านหนึ่งที่ดูเรียบง่ายจากภายนอก แต่เต็มไปด้วยความฝันและความมุ่งมั่นของเจ้าของร้าน วันชัยเปิดร้านนี้ด้วยความหวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจที่เติบโตและเจริญรุ่งเรืองในอนาคต แต่ทางเดินของเขาไม่ได้ปูด้วยกลีบดอกไม้ เขาต้องเผชิญกับความไม่แน่นอน การแข่งขัน และความท้าทายที่ไม่มีที่สิ้นสุดในการหาลูกค้าและรักษาลูกค้า หนึ่งในความไม่แน่นอนที่ใหญ่ที่สุดที่วันชัยต้องเผชิญคือรายได้ที่ไม่คงที่ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความสามารถในการวางแผนและลงทุนในอนาคตของธุรกิจ เขาใช้เวลานานหลายชั่วโมงในการวิเคราะห์ตลาดและพฤติกรรมของลูกค้า เพื่อค้นหาวิธีที่เหมาะสมในการเพิ่มรายได้และลูกค้าใหม่ๆ เขาเน้นไปที่การบริการที่เป็นเอกลักษณ์และคุณภาพของงานบริการ การเป็นกันเองและการใส่ใจในงานของเขา การรับมือกับคู่แข่งที่มีทรัพยากรมากกว่าก็เป็นเรื่องท้าทายสำหรับวันชัย เขาตระหนักดีว่าไม่สามารถแข่งขันด้วยราคาหรือการโฆษณาได้เท่ากับคู่แข่งที่ใหญ่กว่า ดังนั้นเขาจึงเน้นที่การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและการเสนอประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครในร้านของเขา สิ่งนี้ช่วยให้เขาสร้างฐานลูกค้าที่ดีที่เข้าใจธุรกิจเขาและเชื่อมั่นในตัวเขา การสร้างความไว้วางใจนี้ทำให้ลูกค้าใช้บริการร้านเขาได้อย่างสบายใจ ซึ่งไม่เพียงแต่กลับมาใช้บริการอีก แต่ยังแนะนำร้านของเขาให้กับผู้อื่นด้วย เพื่อรักษาความมั่นคงของธุรกิจ วันชัยจำเป็นต้องมีความรอบคอบในการบริหารจัดการทรัพยากรและการเงินของเขา เขาตระหนักถึงความสำคัญของการมีเงินสำรองเพื่อใช้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก และการลงทุนอย่างชาญฉลาดในการพัฒนาธุรกิจ การเริ่มต้นใหม่กับร้านของตัวเองนำมาซึ่งความท้าทายมากมาย แต่วันชัยเชื่อว่าด้วยความอดทน ความคิดสร้างสรรค์ และการวางแผนอย่างรอบคอบ เขาสามารถเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ และนำธุรกิจของเขาไปสู่ความสำเร็จในระยะยาว ในท้ายที่สุด การเผชิญหน้ากับความท้าทายเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้วันชัยเติบโตในฐานะผู้ประกอบการเท่านั้น แต่ยังช่วยให้เขาสร้างธุรกิจที่มั่นคงและเป็นที่ยอมรับในชุมชนของเขาด้วย